Clean ห้องที่ดองไว้ตั้งแต่ปาร์ตี้ปีใหม่
อะไรอยู่ตรงไหนแทบหาไม่เจอ พอทุกคนเปิดทำงานปุ๊บก็ว้าวุ่นไปหมดไม่ได้ทำสักที
ตอนนี้คือตังหมดไม่เหลือจ้างแม่บ้านแล้วน้องฉันเลยไปรับจบแทน
หลังเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยก็อือฮือทั้งฝุ่นทั้งผมไม่ได้ clean เป็นเดือน เดี๋ยวเติมน้ำเข้าเครื่องดูดฝุ่นก่อน แล้วลากจบรอบเดียว clean แบบ two in one ไปเลย
ตัวนี้คือตรวจจับฝุ่นและปรับแรงดูดอัตโนมัติด้วยนะ
แล้วมาทำระเบียงต่อตรงนี้คือฝุ่นหนาเตอะเลย
เครื่องดูดนี้คือสายยาวมากลากไปไหนก็ได้
ตัวนี้คือดูดน้ำดูดของเหลวได้หมด
แต่บอกก่อนว่าค่าตัวแค่สามแบงค์เทา
ตอนจิ้มน้องแกมาเห็นคนอื่นเขาดูดไข่ดูดมาม่ากันอุตลุด
แต่พวกนั้นคือมันน้อยไงจิบจิบ
ของฉันนี่น้ำเป็นแอ่งเลยค่ะกลัวพวกเธอไม่เห็นก็เลยเทสีม่วงใส่เข้าไปด้วย
อ่ะ
นี่คือแห้งกริบจริงแก ความที่น้องแกแรงดูด หมื่นห้าพัน ปาสคาลอะเนาะ แล้วก็เป็นไม้ถูสองลูกด้วย มีถูเปียกถูแห้ง
เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะสามแบงค์เทานี้นางล้างตัวเองได้ด้วย
แค่วางบนแท่นของเขาแล้วกดปุ่มล้างค่ะ ยุคนี้ถึงจะเป็นแม่บ้านแต่มือไม่ด้านนะจ๊ะ แล้วกระปุกน้ำก็ใหญ่ค่ะถังน้ำเสียนี่ หกร้อยมิลลิลิตร เลยนะ ดูความโศของระเบียงห้องฉันละกัน สีดำยิ่งกว่าโอวัลติน
ตัวนี้ครบจริงราคาน่ารัก
หน้าตาก็ดีแรงดูดก็เลิศ ซื้อเครื่องเดียวเหมือนได้เวลาคืนมาเท่าหนึ่ง
ไปตำเดียมา วี เอ็กซ์ ยี่สิบ กันได้ฉันแปะพิกัดร้านไว้ให้แล้ว